สวัสดีค่ะ ชื่อหมวยนะคะ รู้จักฮารามา 9 ปีแล้วค่ะ จาก Facebook ค่ะ ชอบใช้กระเป๋าฮาราครั้งแรกที่เห็นนะคะ เห็นเจ้าของแบรนด์เขาโพสต์แล้วก็อธิบายกระเป๋าแล้วก็เลยซื้อมาลองใช้ค่ะ ประทับใจกระเป๋าฮาราก็คือกระเป๋าฮาราทุกใบจะแบบช่องเยอะเบาสบายบ่าไหล่เพราะกระเป๋าฮารามีน้ำหนักเบา ก็เลยชอบค่ะ ใช้เยอะค่ะ พี่หมวยก็ซื้อวันเกิดให้ทุกปีใช้เยอะค่ะ เพื่อนๆบอกว่ากระเป๋าดีมากเลยค่ะ เพราะว่าเบาแล้วก็ช่องจัดเก็บเยอะเบาสบายบ่าไหล่ ใช้ฮาราออกไปทุกที่เลยค่ะ ไม่ว่าไปไหนก็ใช้ฮาราออกกำลังกายเราก็ใช้กระเป๋าฮาราค่ะ ใช้ทุกวัน รุ่นคลาสสิก1ค่ะ สี nude brown เพราะอยากใช้สีเหมือนคุณนิ้งค่ะ คุณนิ้งก็ชอบสี nude brown ก็เลยอยากลองใช้บ้างค่ะ ที่เห็นคลาสสิก1ก็คือปี 2024 กระเป๋าฮารา rebrand ใหม่ เปลี่ยนรูปทรงให้ดูทันสมัยขึ้น แล้วก็โลโก้ใหม่ด้วยทำให้แบบว่ากระเป๋าดูสวยน่ารัก แล้วก็แบบดูทันสมัยของยุคนี้ค่ะ แล้วก็ยังคงคอนเซ็ปต์เหมือนเดิมก็คือช่องเยอะเบาสบายบ่าไหล่ก็เลยชอบคลาสสิก1กระเป๋าคลาสสิก1ใบนี้นะเป็นกระเป๋าแบบว่าตั้งอยู่ทรงและกระเป๋าทรงที่น่ารักที่ออกแบบมาช่องจัดเก็บได้พอเหมาะพอดี มีช่องใส่แป้งแล้วก็ใส่สเปรย์แล้วใส่ลิปหยิบใช้สะดวก แล้วก็ทำเป็น magnet เปิดปิดง่าย ส่วนช่องกลางนี่มีช่องแบ่งให้2ช่อง ช่องใส่ปากกา สามารถใส่ของแบบว่าใส่ยาหรือว่าใส่ของที่เราแบบจะใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็มี ใส่แมสใส่ได้หลายอย่าง แล้วด้านในมี2ซิปค่ะ ไว้ใส่เอกสารสำคัญหรือว่าตุ้มหูหรือว่าของจิวเวลรี่ที่เราสำคัญเราใส่ ส่วนกระเป๋าใบนี้ถึงจะเล็กแต่ว่าก็มี wallet ในตัว สามารถใส่เงินธนบัตรแล้วก็บัตรต่างๆ มีแบรนด์เดียวเท่านั้นที่มีกระเป๋า wallet ในตัวนะคะ ทำให้กระเป๋ามีน้ำหนักเบา แล้วกระเป๋าใบนี้หนักแค่ 275 กรัมเท่านั้นเนี่ย เราใส่ของไปน้ำหนักก็ยังไม่ถึง 1 กิโลสะพายแล้วเบาสบายเหมือนกับว่าเราไม่ได้สะพายไม่ได้เป็นน้ำหนักกระบ่าเราเลยค่ะ เป็นคนชอบสะพายครอสบอดี้ค่ะ สะพายครอสบอดี้ มันจะแบบว่าถนัดปลอดภัยเวลาเราไปไหนไปเที่ยวทุกที่เราไม่ต้องระวังไปเดินห้างไปซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ไปทานข้าวครอบครัว แล้วก็ไปไหว้พระไปทุกที่ที่ไปก็เอาคลาสสิกหนึ่งไปเพราะเป็นกระเป๋าที่แบบทรงกระทัดรัด แล้วก็รูปทรงแบบใหม่ที่แบบว่าทันสมัยแล้วดูสวยเก๋ เวลาถ่ายรูปมานี่ทำให้เราดูสวยขึ้นด้วยค่ะ อยากให้พัฒนาให้แบบว่ากระเป๋าอะใหญ่ขึ้นเป็นไซส์ M เพราะบางครั้งเวลาเราไปต่างจังหวัดแล้วของเยอะกว่านี้เราอยากจะใส่แบบผ้าพันคอหรือว่าใส่หมวก ชอบเป็นคนใส่หมวกใส่หมวกพับอะไรเงี้ยอยากให้กระเป๋าอะทรงใหญ่ขึ้นเป็นไซส์ M แต่ว่าคงคอนเซ็ปต์เดิมเพราะว่ากระเป๋าคลาสสิกอย่างเนี้ยเรียกว่าฟังก์ชันน่ะคือพอเหมาะพอดีกับกระเป๋าเลยค่ะ แล้วก็อยากให้มีสีสันสดใสด้วยนะคะ เพราะสีคลาสสิกนี่คือคลาสสิกทุกใบเลยค่ะ เป็นสีที่แบบว่าสุภาพ อยากให้เติมแต่งสีให้หน่อย อยากแนะนำเพื่อนๆที่ยังไม่รู้จักฮาราหรือยังไม่เคยใช้นะคะ ลองเปิดใจลองใช้กระเป๋าฮาราดู ลองแบบ ดูจากเพจที่เจ้าของแบรนด์เขารีวิว หรือว่าทักน้องแอดมินจากเพจฮารา Healthy Bag สอบถามข้อมูลว่า กระเป๋ามีรุ่นไหนบ้าง เพราะว่าปีนี้กระเป๋าฮารามีหลากหลายรุ่นมาก สามารถเหมาะกับทุกเพศทุกวัย แล้วก็อยากแนะนำว่าถ้ายังไม่เคยลองใช้เพื่อนๆอยู่ในกรุงเทพก็ไปตาม8สาขาของแบรนด์ได้ค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆที่ต่างจังหวัดไม่สามารถมาได้ มีช่องทางต่างๆที่ให้ซื้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok Instagram Shopee Lazada หรือว่าติดต่อเพจ Hadara Healthy Bag คือทุกช่องทางสามารถสอบถามน้องๆได้ค่ะ น้องๆแอดมินทุกคนพร้อมให้บริการค่ะ พี่หมวยก็ต้องขอบคุณทางทีมงานนะ ที่สละเวลาทำงาน มาบ้านพี่หมวยแบบว่ามาสัมภาษณ์เนี่ยเป็นการที่ออกกล้องครั้งแรก ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็ ให้เพื่อนๆพี่ๆแนะนำด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทีมงานค่ะ
ขอบคุณค่ะ